สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตุ๊กกี้แอบถ่าย เสนาลิง ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวสำหรับการเปิดเผยภาพเบื้องหลังการทำงานของเหล่าพิธีกรดารา ในรายการไมค์หมดหนี้ที่ศิลปินตลกอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัตน์นำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมซึ่งโพสต์ดังกล่าวเป็นภาพที่เจ้าตัวใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายขณะเสนาลิงสมเกียรติจันทร์พรามผู้ดำเนินรายการกำลังหยิบยื่นน้ำใจให้กับแขกผู้ร่วมรายการที่ไม่ได้ไปต่อตามความฝัน โดยเธอลงรายละเอียดผ่านแคปชั่นใต้ภาพว่าขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ภาพที่ทุกคนเห็นคือภาพที่หนูแอบถ่ายเอง เป็นภาพที่เห็นมาตลอดทุกครั้งที่มาเป็นส่วนหนึ่งในรายการไมค์หมดหนี้ คือภาพที่พิธีกรพี่ลิงและกรรมการรวบรวมเงินส่วนตัว บางท่านไม่เหลือค่าตัวเลย ที่กรุณาช่วยเหลือน้องๆที่มาร่วมรายการ ซึ่งบางคนที่ไม่ได้ไปต่อตามฝัน และชีวิตที่น่าสงสาร พี่ๆทุกท่านก็จะมีใจที่เป็นบุญมาก ช่วยเหลือน้องๆตามกำลังในแต่ละเคส by เคส แต่เห็นตลอดประทับใจมากกับน้ำใจของพี่ๆทุกท่าน EP นี้โปรดติดตามนะคะ เพราะเป็นเรื่องธรรมะจัดสรรจริงๆทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ได้มาเจอกัน ขอทุกคนจงสู้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอชื่นชมรายการขอชื่นชมพี่ๆทุกท่านกรรมการทุกคนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ